อ้าวน้องทีแม่เกดนะครับ แน่จะไปเดินทางไปโรงแรมเซ็นเตอร์พอยต์ระหว่างทางเจอเซเว่นเรือยอชต์ไปเราไปหาซื้อเสบียงกันก่อน น่าจะซื้อของเยอะเลยใช่ไหมครับน้องทีฮะต้องใช้รถเข็นเลยใช่เปล่า ไหน น้องทีบอกว่าดูตัวอะไรข้างบนเฮ้ย น้องทีหุ่นยนต์ครับ หืม หุ่นหุ่นยนต์เรือดำน้ำ งงกันสิงงกันสิงงไปเลย นี่มันเริ่มขยับแล้ว โอ้โห งงอยู่ตั้งนานใช่ไหมทำไมถึงไม่ขยับ โอ้โหดูมันว่ายน้ำ เนี่ย โอ้โห เหมือนเราอยู่เซเว่นใต้ทะเลเลยครับ แน่ หยิบอะไรครับอ๋อ น้ำสวยให้คุณแม่ใช่ไหมแน่เพิ่มวิตามิน อ่านั่นแหละหยิบมันต้องกินกับน้ำเปล่าลูกนั่นแหละครับหยิบมาหนึ่งขวดใส่ไป เอาอะไรครับอ๋อเอาไปสองขวดใช่ไหม น้ำแร่นะครับแน่เซเว่น โอ้โหน้องทีอยากจับใช่ไหมอยากจับใช่ไหม ไหนป้าลองจับถึงก็เปล่าเฮ้ยป้าจับถึงครับตรงนี้อืมเฮ้ยน้องทีเชื่อไหมว่าไปใกล้ๆมันเนี่ย มันมีเสียงเลยนะเสียงเหมือน เหมือนน้ำทะเลอ่ะออกมาจากตัวด้วย ป้ารู้สึกว่ามันเหมือนเดินตามน้องทีอ่ะไหนน้องทีลองขยับไปสิ มันเดินตามน้องทีจริงหรือเปล่าเห็นลองขยับสิเออก็ค่อยเดินก็ค่อยเลี่ยงมา เมื่อกี้พอน้องทีเดินไปข้างหน้าเนี่ย ก็ว่ายตามน้องทีไปเลย แน่เอาของเล่นเนี่ยเหรออ๋อน้องทีบอกว่าไม่ได้เอาของเล่นหยิบดูเฉยๆเนี่ยมุมโปรด โอ้โหเซเว่นที่นี่นะครับโอ้โหสุดยอดมีชั้นสองเดินขึ้นไปได้ด้วย ว้าว นี่ไหนหุ่นยนต์อยู่ไหนน้องที อ๋ออยู่ตรงนี้ เฮ้ย เมื่อกี้ป้าเห็นหุ่นยนต์พูดด้วย พูดกับน้องทีว่านั่นอะไร แหมได้โต๊ะนั่งแล้วโอ้โหดูอยู่ข้างบนมีจอใหญ่ๆโอ้โห เหมือนน้องทีอยู่ใต้ท้องทะเลเลยครับน้องทีภาพจริงนะน่ะ เห็นเปล่าปะการังมีปลาด้วย นะลงมาก็มาอยู่มุมน้องทีแล้วครับ เนี่ยดูแต่ของเล่นอะไรครับเนี่ยวิทยุสื่อสารโอ้โหมีขนมอยู่ข้างใน อ่าอันนี้ล็อกนมใช่ไหมเอานมอะไรดีครับ เอานมถั่วเหลืองเอานมวัวอ๋อนมโฟร์โมสนะครับช็อกโกแลตเอากี่กล่อง เอารสเดียวเหรอ เออช็อกโกแลตเออสตรอเบอรี่มาด้วย เฮ้ยสองกล่องเลยนะจัดไป อะไรครับสงสัยขนมยี่ห้อนี่เหรอไหนป้าดูหน่อยว่ามันคืออะไร เหมือนไอติมอ่ะนะแต่ว่าเป็นขนมนะถ้าชอบก็หยิบใส่ตะกร้าไป ป้าว่าป้ามาหากาแฟกินสักแก้วดีกว่าน้องที เออเอาเป็นคาปูเย็นหนึ่งแก้วดีกว่า น้องทีเอาไหมครับ เอาไหมเอาโกโก้ไหม ไอติมโหเอาไหมครับ หืมเอาเปล่า อึ๊บนะ ถ้าเอาก็หยิบมาครับ เอารสอะไรดีครับ ไหน โอ้ แปลเล่นปอบใช่ไหม อ่าไปจ่ายตังครับนะเต็มตะกร้าเลย อันนี้ก็โอ้โหน่าจะเป็นนะครับแบบ นี่ ผังภายในของที่นี่ ไหนเราอยู่ตรงไหนครับบางทีอยู่ตรงประตูทางออก บริเวณข้างนอกก็โอ้โหมีที่นั่งด้วย เหมาะแก่ตอนเย็นนะครับ นี่ข้างหลังก็โอ้โหมีห้องน้ำด้วยเซเว่นมีห้องน้ำ ไปเราของเต็มแล้วนะครับเสบียงพร้อมเรียบร้อยเอาทีบ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวต้องมาอีกนะครับเซเว่นเรือยอชต์พัทยา